ไม่ได้ครับ เมธได้ยังต่อเปล่า
ได้แล้วครับได้แล้วครับ คุณหมูให้เขาดูทำให้ดูไอ้นี่ก่อนนะ นะครับ อันนี้กำลังจะออกแล้วนะครับโทษทีเมื่อกี้หลุดไปนะครับ
ไม่ขึ้น
อันนี้ก็นะฮะ ทีมงานรอ
กดสวิตช์นะครับมันจะลงมา
มีสวิตช์นะครับสวิตช์ก็ กดหางลง นะครับทำงานด้วยลมทั้งหมดเลย ขอโทษทีนะครับเมื่อกี้หลุดไปนะครับมืออาจจะไปโดนจุดสิ้นสุดนะครับเส้นเสร็จสิ้นเมื่อกี้นี่เอง นะครับรถก็จะสูงขึ้นนะครับตัวรถสูงขึ้นใส่น้ำหนักของก็สบายนะครับข้อดีอย่างคือความนิ่ม ข้อดีอย่างคือความนิ่มของ นะครับความนิ่มของตัวรถนั่นเองเพราะอะไรครับมันเป็นถุงลม เห็นไหมพอเป็นถุงลมเนี่ยความนิ่มการทรงตัวบอกเลยว่าดีเพราะว่ามันเหมือนมีการโครงหลังให้ นะครับเหมือนมีการโครงหลังให้เพื่อยึด นะครับเพื่อยึดเพื่อ การสะบัดไปในตัวเลย นะครับแล้วข้อดีอย่างคือเป็นไงครับมันเป็น นะครับช่วงล่างแบบ6ล้อ นะครับแต่เมื่อไหร่เรายกล้อหลังมันจะเหมือนขับรถนิ่มๆอยู่
แถบนี้คือตัวยกใช่ครับแต่ถ้าตัวนี้ถ้าปรับสูงก็เนี่ยเราปรับ
อันนี้ก็มีการสอนนะครับคุณลูกค้าอยู่
ล้อเนี่ย
นั่นเอง
แรงยก นั่นเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยในกรณีก็สามารถ ขึ้นลงยกอันนี้ก็ยกไป วาง
บอกได้เลยว่าคันเดียวของประเทศเนี่ยครับอันนี้เป็นเครื่องบินคันเดียวของประเทศมันก็เลยต้อง ศึกษาเยอะขึ้นนะครับมีการทดสอบบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะฮะเดี๋ยวนะครับต่อไปผมจะมีไปเทสให้ นะครับลูกค้าแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะไป ใส่ตัวปั๊มลมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปเทสที่ นะครับ งานจริงกันแล้วเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์สดให้ดูอีกทีหนึ่งในการไลฟ์นะครับ ในการใช้จริงของลูกค้า อันนี้ยกแล้วครับยกปื๊ด นะครับถุงลมก็จะยุบถุงลมก็จะยุบตัว ล้อก็จะลอยขึ้น นั่นเอง เห็นไหมล้อก็จะไม่ติดพื้น
ลงมานะลงมาจะหมุนได้แต่เราต้องไปเนี่ยหมุน
ล้อจะไม่ติดพื้นนะครับบอกเลยว่าระบบทั้งหมดนะครับใช้ระบบของแมกนัมทั้งหมดเลย
ตั้งให้สูงกว่านี้นิดนึงได้ไหมให้ยกให้สูงกว่านี้หน่อย ยกตัวแม่ ยกติดตรงเลย เดี๋ยวเรา ออกประมาณเยอะๆถ้าลมไม่พอเนี่ย มันก็จะขึ้นได้เลย ต่ำน้อยนะ
เมื่อกี้มันติดซุ้มเลยใช่ไหมเมื่อกี้มันขึ้นติดซุ้มเลยนะ
ใช่ลงมาว่า
อันนี้ลงนะครับโอ้โหแดดสะท้อนไปนิดนึง นั่นเอง อันนี้เดี๋ยวไปใส่ปั๊มลมไปเลยนะไปใส่ปั๊มลมเลยป่ะ ไปพรุ่งนี้ใช่ไหม นะครับ อันนี้ลงเรียบร้อย นะครับเขาปล่อยลมถังโน้นเฉยๆนั่นเอง ก็จะมี2โล ถังถุงลม2ชุดนะครับเป็นชุดยกชุดดัน นะครับแล้วก็เป็นชุดยกหางก็จะเป็นอันเล็กๆอยู่ด้านใน นะครับเป็นถุงลมยกหางนั่นเอง FTR หัวลากนะครับคันแรกของประเทศเลย นะครับเป็นหัวลาก10ล้อนะครับเป็นหัวลาก FTR นะ บอกเลยว่า คันแรกของประเทศนะครับกับอีซู ตั้งเซฮวดนครปฐม ขึ้นละ
สุดแล้วไม่ขึ้นแล้ว
ขึ้นเมื่อกี้มันขึ้นเนี่ยขึ้นเรื่อยๆแล้ว พอมาทีแรกมันขึ้นสุดเลย นะครับทดสอบระบบให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ หัวนะครับความสูงนะครับโอ้โหพอๆกับนะครับความใหญ่ความสูงก็พอๆกับGXZ 360เลยเอาเลยครับคุณหมูครับได้เลยนะครับ
เพราะเนี้ย เนี่ยถ้าเราไม่หมุนนะแค่ขึ้นนิดเดียวนะ หมุนลงมันจะยกเลยเนาะลงตรงนี้อย่าไปหมุนตรงนี้ปล่อยลงให้ต่ำสุดเลยตั้งแต่ตำแหน่งสุดเลยครับตำแหน่งก็คือผมมาซ้ายซ้ายซ้ายสุดเลย แต่ถ้าเราไม่หมุนขึ้นมาเลยนะลมมันจะไม่ขึ้นมันจะต้านไม่เลย ถ้าตรงนี้เราสามารถ ดึงแล้วหมุนขึ้นได้แต่ถ้าเรารู้ถ้าเรารู้สึกว่า
มีคอนโซลนะครับแต่ติดสติกเกอร์ <laughs> เป็น GXZ ให้
เราคนหลังง่ายกว่า
นะครับ บอกเลยว่าแต่งจริงๆมันก็เหมือนกันเลยนะครับ
เรา
ขนาดหัวมันใกล้เคียงกันมาก นะครับสำหรับ GXZ นะครับกับ FTR นะฮะอีซูทำอะไรก็สวยครับ ไม่ต้องกลัว ท่านใดนะครับสงสัยสนใจนะครับ สอบถามมาได้นะครับที่บริษัทอีซูซุตั้งเซียฮวดนครปฐม และอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะครับเรามี กิจกรรมดีๆ นะครับกิจกรรมดีๆมานะครับเสนอให้ทุกท่าน นะครับดูนะครับ เรามีกิจกรรมดีๆนะครับมาเสนอให้กับทุกท่าน นะครับเร็วๆนี้นะครับบอกเลยว่ากิจกรรมตอนนี้เรา นะครับประกวดทางออนไลน์อยู่นะครับแล้วเดี๋ยวพอถึงนะครับพอถึง เข้ารอบนะครับผ่านเข้ารอบแล้วเราจะ รวมไปถึงนะครับเอารถมาโชว์ในงานนะครับและท่านใดอยากนำรถมานะครับร่วมโชว์หรือ ร่วมประกวดนะครับในงานนะครับ พี่ใหญ่ขอโชว์ นะครับพี่ใหญ่ขอโชว์กับบริษัทอีซูซุตั้งเซียฮวดนครปฐม นั่นเอง นะฮะพี่ใหญ่ขอโชว์นะครับบอกเลยว่าเข้ามานะครับก็กดแฮชแท็กเข้าไปครับ แฮชแท็ก พี่ใหญ่ขอโชว์ นั่นเองนะครับเข้ามาดูรถหรือท่านใดอยากเอารถส่งประกวดนะครับเข้ามานะครับ เข้ามาในเพจของอีซูซุตั้งเซียฮวดนครปฐม นะครับเพื่อ นะครับมาขอใบสมัครนะครับแล้วก็ส่งรูปส่งอะไรมาเข้ามานะครับ ส่งรูปเข้ามานะครับแล้วก็จะเจอทีมงานนะครับตอนนี้เราทีมงานดูแลนะครับน้องๆนะครับ สาวสวยของเรานะครับโบกมือหน่อยครับน้องๆครับ <laughs> น้องๆเขินนะครับไม่ต้องกลัวโอเคนะครับแล้วเจอกันนะครับเร็วๆนี้นะครับในงาน นะครับ อีซูซุนะครับตั้งเซฮวดนะครับในพี่ใหญ่ขอโชว์เร็วๆนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าไป กรอกใบสมัครนะครับนำรถมาโชว์กันมาประกวดกันนะครับประกวดมานะครับแค่มาสมัครบอกเลยว่าสมัครอย่างเดียวได้ เสื้อครับLimited <laughs> Limited ได้ก่อนเลยนะครับอันดับแรกโอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ